สดีค่ะเพื่อนๆ รอที่จะพบกันนานหรือเปล่าเอ่ย จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันไปแล้ว ซึ่งครอบครัว นอกจากจะประกอบด้วยพ่อแม่และลูกแล้ว ครอบครัวก็อาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ด้วย โดยที่แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกเหมือน หรือแตกต่างกันก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สมาชิกในครอบครัวของฉัน ต่อจากคราวที่แล้ว จะสนุกแค่ไหนนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
แม่คะแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ
ว่าไงลูกแม่ เป็นยังไงบ้าง ไปโรงเรียนวันแรก
สนุกดีค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะเลย แล้วก็เรียนเรื่องครอบครัวของเรากันค่ะ แม่คะ ครอบครัวเรามีแค่นี้เองเหรอคะ
ไม่ใช่นะ นอกจากที่เห็นในรูปก็ยังมีอีกเยอะ ถามทำไมล่ะจ๊ะ
วันนี้หนูเรียนเรื่องครอบครัวของเรามาค่ะ เลยอยากรู้ว่าครอบครัวของเรามีคนอื่นอยู่อีกหรือเปล่า
เรากินข้าวก่อนนะลูก แล้วแม่จะเล่าให้ฟัง แม่กับพลอยนั่งดูอัลบั้มรูปอยู่ที่โซฟา
ว้าว รูปนี้คุณแม่ยังสาวอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังสาวจ้า สวยด้วย
แม่คะ แล้วสองคนที่อยู่ข้างๆตากับยายนี่ใครเหรอคะ
คนนี้พี่สาวและน้องสาวของแม่เองจ้ะ
อ๋อ เรียกว่าคุณป้า ใช่หรือเปล่าคะ แล้วน้องสาวของแม่เรียกว่าอะไรเหรอคะ
ถูกต้องนะจ๊ะ สองคนนี้คือป้า และอีกคนนึงเป็นน้องสาวแม่ คือน้าของพลอยนะลูก มาดูกันนะคะ ว่าจากรูปใบนี้ พลอยได้รู้จักใครบ้าง พ่อของแม่ เราเรียกว่า ตา แม่ของแม่ เราเรียกว่า ยาย พี่สาวของแม่และของพ่อ เราเรียกว่า ป้า น้องสาวและน้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า พลอยหยิบรูปขึ้นมาอีกใบ
รูปคนเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณพ่อยังดูหนุ่มจังค่ะ หนูคิดถึงคุณปู่กับคุณย่าจังเลยค่ะ เอ๊ะ คนข้างๆคุณพ่อสามคนนั้นคือใครเหรอคะคุณแม่
อ๋อ คนข้างๆคุณพ่อก็คือ คุณลุงไงพลอย หนูจำไม่ได้เหรอ ตอนหนูเล็กๆ ลุงยังอุ้มหนูไปซื้อขนมอยู่เลย
หนูจำไม่ได้ค่ะ แล้วคนข้างๆคุณลุงใครเหรอคะ
น้องสาวและน้องชายของพ่อหนูไงจ๊ะ
เรียกว่าอะไรคะคุณแม่
เรียกว่าอาไงลูก งั้นปิดเทอมนี้เราไปเยี่ยมคุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณอากันนะลูก หนูจะได้รู้จักคุณลุง คุณอาเพิ่มมากขึ้นนะลูก
ดีค่ะคุณแม่
แล้วจากรูปใบนี้ล่ะคะ พลอยได้รู้จักใครเพิ่มบ้าง พ่อของพ่อ เราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อ เราเรียกว่าย่า พี่ชายของพ่อและแม่ เราเรียกว่าลุง น้องชายและน้องสาวของพ่อ เราเรียกว่าอาน้องพลอย แม่เข้าไปได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะแม่
ทำอะไรอยู่ล่ะลูก
หนูกำลังวาดครอบครัวของเราอยู่ค่ะคุณแม่
โอ้โห นี่ลูกหัดวาดแผนผังครอบครัวมาจากไหนจ๊ะ
หนูเห็นจากในหนังสือ